ของเรานะครับเริ่มจากชุดเปิดเตาครับเราจะมีอยู่ห้าเซตมีชุดหมูและชุดรวมทะเลและเราก็จะมี à la carte ให้ลูกค้าสามารถได้สั่งเพิ่มเติมเรามีรายการอาหารมากกว่าเก้าสิบรายการมีทั้งของทอดของสดต่างๆพวกผักอะไรพวกนี้ส้มตำยำดองนะครับผมเราก็มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลาย
ทำธุรกิจของเรานะฮะก็คืออย่างแรกเลยก็คือจริงใจกับลูกค้าคือเราต้องมอบสินค้าที่ดีสิ่งดีให้กับลูกค้าก็อย่างเช่นวัตถุดิบของดีๆอาหารดีๆให้ลูกค้านะครับก็คือหลักๆเลย
เราทานยังไงเราก็อยากให้ลูกค้าทานแบบนั้น
ใช่
นะครับ สวัสดีครับชื่อปุ๋งนะครับเป็นหุ้นส่วนร้านอู้ฟู่ หมูกระทะครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเก่งนะครับเป็นหุ้นส่วนร้านเหมือนกันครับ
ผมผมมีสองสาขาสาขาแรกเปิดมาประมาณปีกว่าสาขาที่สองก็ประมาณสี่เดือน
ก็เริ่มจากความชอบของเราล้วนๆเลยครับเริ่มจากที่เราอ่ะชอบกินหมูกระทะอยู่แล้วแล้วพอหลังจากมีการคุยกันแล้วเราคลิกแล้วเราชอบหมูกระทะเหมือนกันด้วยเราก็เลยแบบลองกันดูสักครั้งหนึ่งมีการคุยกับเพื่อนนะวิเคราะห์เพื่อนว่าเราจะทำร้านแบบแนวไหนคือถ้าแบบที่เรากินมาตั้งแต่เด็กมันก็เป็น outdoor ก็คือเตาถ่านหมูมันก็ไม่เหมือนแบบปัจจุบันแออัดแล้วก็ร้อนมีกลิ่นติดตัวเวลาทาน
เราก็เลยมาคุยกันว่าแบบทำไมเราไม่ทำร้านขึ้นมาเองล่ะเราต้องใช้วัตถุดิบที่สะอาดสดแล้วก็ใหม่ตลอดเวลา
อืม
และราคาต้องเข้าถึงได้ด้วย
ราคาต้องกินได้ทุกเพศทุกวัย ขาย à la carte ไม่เปิดบุฟเฟ่เราอะกลัวเราสู้เจ้าใหญ่ไม่ไหวเพราะเจ้าใหญ่ในตลาดเนี่ยบุฟเฟ่เยอะเราเลยต้องหาแบบแตกต่างจากเขาหน่อยเราก็เลยเน้นเป็น à la carte แทน
และอย่างหนึ่งมุมมองการกินเปลี่ยนไปด้วยครับยิ่งโตขึ้นการที่จะไปกินยัดยัดให้มันอิ่มให้มันคุ้มมันก็รู้สึกว่ามันมันแน่นเกินไปกินให้มีความสุขดีกว่าไม่ต้องเร่งรีบนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงเกินไป
อืม มาทานแล้วก็คุยกันได้ไม่ไม่แบบมีเวลาจำกัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
กินเรื่อยๆมากินแบบมีความสุขกันอะไรเงี้ยสาขาหนึ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งปีกว่าพัฒนาเรื่อยๆครับผมบางทีมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้าง
เราเปิดอ่ะเราไม่ได้ตั้งเป้าแค่สาขาเดียวเราตั้งเป้าไว้เป็นสิบสาขายี่สิบสาขาเพราะไหนๆเราออกมาจากงานแล้วเราอยากทุ่มเท
เมนูนะครับของเราก็จะมีเมนูชุดหมูพรีเมียมแล้วก็ชุดรวมทะเลนะครับซึ่งชุดหมูพรีเมียมเราจะมีสามขนาดมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับแต่ที่เมื่อกี้เราเสิร์ฟให้จะเป็นในตัวของชุดรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับซึ่งในชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยชุดผักแล้วก็เป๊ปซี่ให้ด้วยน้ำจิ้มนะครับคือหัวใจของหมูกระทะเลยนะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำน้ำจิ้มตัว signature ออกมาซึ่งมันจะมีรสชาติถึงพริกถึงกระเทียมมีความแซ่บโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปปรุงเพิ่มน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งเป็นน้ำจิ้มถั่วและน้ำจิ้มหม่าล่าเมื่อนำสองอย่างมาผสมเข้ากันก็จะสร้างความลงตัวได้ทั้งความหอมความเผ็ดจะมีรสชาติที่หอมถั่วเผ็ดหม่าล่าถั่วเราก็จะคั่วเองตัวนี้จะเป็นอีกตัวนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดตอกไข่เราใช้ไข่เกรดที่สามารถทานดิบได้จะมีความเผ็ดของซีฟู้ดบวกกับความหวานนัวของไข่เมนูที่อยากจะแนะนำอีกอย่างนึงก็คือหมูทงโทโร่ถึงคอหมูนะครับแล้วก็มีสามชั้นขยำน้ำปลาไก่ทอดเคลือบซอสอู้ฟู่เป็นสูตรลับของทางครอบครัวของหุ้นส่วนผมมีรสชาติที่มีความเค็มหวานนัวๆสปริงโรลครีมชีสปูนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น signature ของทางร้านนะครับยอดขายของทอดอันดับหนึ่งทานคู่กับซอสวาซาบิมายองเนสอีกเมนูหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของตำเส้นเล็กหมูยอ ใส่ปลาร้าตัวนี้ตอบโจทย์เลยลูกค้าส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมากแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีเซตจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนะครับตัวนี้มันจะมีทั้งความเป็นจิ้มจุ่มและความเป็นแจ่วฮ้อนตัวที่เป็นซอสแจ่วฮ้อนเนี่ยเมื่อนำไปผสมกับน้ำซุปของเราแล้วมันจะสร้างความหอมในชุดเราก็จะมีหมูนะครับมีหมูสันนอกหมูสันคอแล้วก็หมูหมักแล้วก็มีตับผสมอยู่ในนั้นวางท็อปปิ้งด้วยไข่ไก่ ขอฝากร้านอู้ฟู่หมูกระทะไว้ด้วยนะครับ
ครับ สาขาแรกอยู่บางบอนสามนะครับ ส่วนสาขาสองอยู่สุขสวัสดิ์ระหว่างซอย ยี่สิบแปด และ สามสิบ ครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เราเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มนะครับผมส่วนเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราเปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสี่ทุ่มครับไม่มีวันหยุดครับผม
ทั้งสองสาขาเรามีที่จอดรถหาที่จอดง่ายมาก
ติดตามเราที่เพจได้เลยครับอู้ฟู่หมูกระทะนะครับผมร้านของเรานะครับก็มีทั้งห้องแอร์นะครับใช้เตาไฟฟ้ากระทะทองเหลืองนะครับปลอดสารนะครับพวกเราตั้งใจกันทำจริงๆนะครับผมอยากจะฝากลูกค้านะครับเชิญชวนลูกค้ามาใช้บริการคนไหนที่ยังลังเลอยู่สามารถเปิดใจมาลองใช้บริการดูได้นะครับและจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ